ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะพูดถึงการกระทำของพวกคุณนะครับ ตอนที่เกมจะเป็น Blox Peach นะครับ และเกมมาแรกๆนะครับ แล้วนี่คือประสบการณ์ของผมนะครับ ตอนที่ผมเล่นเกม Blox Peach หรือ Blox Fruit ครั้งแรก นะครับ มีใครเป็นเหมือนผมไหม ผมมั่นใจว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเล่น Blox Fruit เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนในคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลย
อยากได้ผลฟีนิกซ์ถาวรว่ะ เอ้า ผมมีแล้ว อ๋อ ลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ ลาวาบัคบริการเติมแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ให้คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะคลิป
คุณจำได้ไหมครับ คุณจำได้ไหม ตอนที่คุณเล่น Blox Fruit หรือ Blox Peach เนี่ย แต่ผมว่าในช่องผมนี่น่าจะมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เล่นตอนแบบนี้ชื่อว่า Blox Peach นะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยเล่นตั้งแต่ map มันเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาลองทดสอบกันดีกว่าว่า คนในช่องผมเนี่ยซื้ออะไรกันบ้างเป็นอย่างแรกและอย่างสุดท้ายในโลกที่หนึ่ง ผมจะไล่จากเกาะจากเกาะจากเกาะไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แต่ส่วนมากเนี่ยหลายๆคนน่าจะซื้อตามผมปะ คลิปนี้จะไม่นับผลปีศาจนะครับ จะนับเฉพาะอ่าของอาวุธใช้นะครับ หรือเครื่องแต่งกายที่สามารถซื้อได้นะ ผมไม่นับอันที่มัน drop นะครับ จะนับของที่สามารถซื้อได้นะครับ เมื่อคุณเข้าอ่าเกมนี้มาครั้งแรกเนี่ย ผมเชื่อว่าแน่นอนว่าเราไม่มีตังค์หรอกครับ ใช่ครับ ใครๆก็ต้องตีไอ้ตัวพวกนี้ก่อนถูกไหม เออเนี่ยตีครับ บางคนเนี่ย มีนะเว้ยแบบเข้ามาปุ๊บนึกว่าเกม Blox Fruit เกมเนี้ยเป็นเกมแบบตีแล้วก็ level stack ขึ้นเหมือนกับเกม Steve One Piece นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะ เออ ซึ่งมันเคยเกิดกับเพื่อนผมเองนะครับ เข้ามาตีตีนึกว่าแบบนึกว่าแบบต้องรับ quest นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย quest เนี่ยสามารถตัดได้ก็คือตรงนี้ใช่ไหมล่ะ นะครับ พอคุณมีตังค์เนี่ยก็จะเดินมาตรงนี้ครับ คุณจะเจอร้านขายดาบตรงนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดิผมว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเล่น Blox Fruit เกม เมื่อคุณเล่น Blox Fruit ครั้งแรกเนี่ยคุณจะเจอสองดาบนี้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อคาตานะ ทำไมหรอ มันเท่ครับ เออ คาตานะ ชื่อมันก็เท่ แล้วเดินมาตรงนี้ อันนี้คาตานะ ชัวร์ ทุกคนซื้อคาตานะ ถูกไหม ไม่ใช่เหมือนผมไหมครับ ตรงนี้คือผมซื้อคาตานะ ผมรู้ว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อคาตานะเหมือนกัน คงไม่ค่อยมีใครซื้อคาตานะนอกจากว่า ชื่อ ที่มันไม่เท่ครับ ที่มันไม่เท่ คาตานะเนี่ยเท่กว่านะครับ หลายๆคนเนี่ยซื้อคาตานะแน่นอน เดี๋ยวพอสักพักนึงเนี่ยก็เริ่มเดินมานะครับ เล่นครั้งแรกแบบไม่มีเพื่อนเลยนะครับ คุณก็จะทำการซื้อเรือ ฟรี เพราะคุณคิดว่าสามร้อยเนี่ยแม่งหายากมาก คือกูฟาร์มตั้งนานได้เงินมาแค่นี้เองจะเก็บไปซื้อผลปีศาจ คุณก็เลยซื้อเรือเล็ก นะครับ แต่มีอีกบางกรณีหนึ่งก็คือ ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับเดินมาปุ๊บเจอผลปีศาจเก็บผลแล้วไงต่อทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มี mastery ถูกไหมกินเป็นเป็นผมไหมมีใครเป็นแบบนี้ไหมก็คือเจอผลตรงจุดเกิดพอดีแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ มีแต่ skill set โง่ๆเพราะว่าบินก็ไม่ได้ครับเจอผลบินก็ไม่มี mastery ครับแล้วก็ขับเรือของเราผมไปเกาะลิงแล้วเพื่อไปฟาร์มโยต่อ มีใครเป็นเหมือนผมไหมเพราะว่าหลายๆคนก็คงมาฟาร์มเวล นะครับตรงเกาะนี้เนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีอะไร นะครับแต่ว่าจะมีก็คือนักสำรวจถ้าคนธรรมดามาเนี่ยเขาก็จะวิ่งหาตัวรับ quest นะครับแล้วก็ฟาร์มครับแต่ ไอพวกนักสำรวจมือใหม่นะครับก็อย่างผมก็เหมือนกันนะผมก็สำรวจนะเว้ยเดินมาไอ้เจอกล่องเฮ้ยตรงนี้มีกล่องว่ะสมมติมากับเพื่อนก็ตะโกนใน Discord ว่าเอ้ยกูเจอกล่องนี่ได้เงิน ตอน Blox Fruits เปิดใหม่ๆเลยนะอืม ตรงนี้มีบันไดลงนะครับตื่นเต้นมากครับเอ้ยตรงนี้มีทางลงครับคิดว่าตัวเองเจอทางลับแต่เข้าไปปุ๊บเจอกล่องแล้วก็เจอคำอะไรก็ไม่รู้ บ้านอะไรไม่รู้ไม่รู้ครับ คืออะไรไม่รู้ กดที่ไฟก็ไม่มีอะไรนะครับอืมทุกคนก็คิดว่าตัวเองเจอทางลับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือปริศนาของแชงคูดใช่ไหมล่ะ อืมทุกคนก็เดินมาตรงนี้ครับ เห็นว่าตรงนี้มันจะมีประตูมันจะเป็นที่ใส่กุญแจได้นะครับทุกคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะมันคืออะไรวะกุญแจนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ฟาร์มปกติ นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ไปที่เกาะบากี้มาที่เกาะบากี้ครั้งแรกคุณทำอะไร คุณทำอะไรครับขอข้ามการฟาร์มไปนะครับจะเดินมาเจอกับพ่อค้าตรงนี้นะครับ จะเจอกับพ่อค้าตรงนี้นะครับนะนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็มี Iron Mace นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับหลายคนเนี่ยพอเข้ามาดูราคาปุ๊บเนี่ย Iron Mace นะครับหรือว่ากระบองเนี่ยมันควรจะดีกว่าเพราะว่าราคามัน สองหมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่าจะมีหลายคนเลยน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ซื้อด้วยคาตานะเพราะว่าพวกมึงเนี่ยอยากจะเป็นคนใช้ดาบคู่ คือเห็นเห็นเลยครับว่าด้วยคาตานะนั้นเท่กว่า นะครับแต่มีอีกจำพวกหนึ่งก็คือซื้อ Iron Mace ไปเลยทีเดียวนะครับเพราะมันอาจจะดีกว่า นะครับพอฟังไปสักพักเนี่ยแล้วพวกมึงก็จะรู้นะครับว่าแม่งกากทั้งคู่เลยนะ แม่งกากทั้งคู่เลยนะครับอืม แล้วก็ฟาร์มตรงนี้ไปครับฟาร์มตรงนี้ไปแบบว่า ชิวๆนะครับพอฟาร์มได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคุณก็จะมาเกาะทรายถูกไหม คุณก็จะมาฟาร์มเกาะทรายนะครับก็วิ่งหา quest กันนะครับหาตัวละครนะครับอืมก็มันก็ไม่มีอะไรครับมันก็ชิวๆนะครับแต่จะมีพวกซนนะครับ พวกซนที่เข้ามาดูเอ้ยกูเจอทางลับอีกแล้วอันนี้คือสำหรับ เราลองไปตอนอัปเดตแรกเลยเอ้ยตอน Blox Fruits เปิด Blox Peach เปิดครั้งแรกนะครับอืม ก็มาเจออะไรก็ไม่รู้ครับมันคือถ้วยอะไรเราก็ไม่รู้มันทำอะไรนะครับอืม อืมนะครับยูทูบเบอร์ที่แบบว่า เพิ่งเล่นเกมนี้ครั้งแรกก็เอามาลงคลิปกันเอ้ยมีทางลับมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับคนทั่วไปก็งงก็ไปเปิด YouTube ว่ามันคืออะไรก็ยังไม่มีใครรู้นะครับตอนแรกๆก็ฟาร์มปกติครับชิวๆไม่มีอะไรพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่เกาะหิมะนะครับฟาร์มเลเวลต่อไปนะครับมีคนเดินมาเจอถ้ำครับพอยูทูบเบอร์เจอถ้ำเนี่ยทำยังไงครับก็ทำคลิปลง YouTube นะครับแล้วอย่างเราเนี่ยก็เลยเดินมาซื้อนะครับนะก็ซื้อ Sky Jump หมื่นหนึ่งนะครับก็เลยกดซื้อไปนะครับก็มันจะมีสามอย่างใช่ไหมเราก็กดซื้อฮากิเอ๊ะราคาเริ่มแพง สองหมื่นห้าพัน แต่ตังยังพออยู่กดซื้อไปครับต่อไปนะครับอันที่สามนะครับ Flash Step อุ้ยแสนหนึ่ง โอ้ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเป็นผมไหม เป็นผมแหละต้องมีสักคนแหละครับนะว่าแสนหนึ่งมันแพงไปครับเราอยากจะเก็บไปซื้อผลปีศาจเออก็เลยเดินขึ้นมาข้างบนนะครับมาฟาร์มแบบปกตินะครับเจอร้านขายของอีกแล้วเดินมาปุ๊บสังเกตเห็นซิกแมนนะครับก็เลยเดินมากดดูนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับมันก็ไม่มีอะไรครับสำหรับซิกแมนนะครับ Sword Dealer นะครับคุณก็เลยลองกดดูนะครับ มี triple คาตานะกับปิ๊บกับไปป์ปิ๊บปิ๊บหรือไปไว้ เป็นกระบอง saber กับ triple คาตานะนะครับทุกคนก็เลยลองเช็คราคาดูก่อนนะครับราคา หกหมื่น กับ หนึ่งแสน แพงมากคำอธิบายก็แค่ท่อโง่ๆจริงดิ ไม่อยากใช้เลย นะครับทุกคนก็คงต้องซื้ออะไร ใช่ครับผม triple คาตานะ เพราะว่าพวกมึงอยากเบียวเป็นโซโลเพราะว่ากูก็อยากเบียวเหมือนกันตอนนั้น <laughs> คุณอาจจะดูวันพีซจบแล้วมาเล่นเกมนี้ก็ได้นะถูกปะเออ ประมาณนี้ นะครับโอเคครับต่อไปนะครับคุณก็มาที่เกาะทหารเรือตรงนี้นะครับคุณใช้เวลาขับเรืออยู่นานนะเมื่อก่อนตอนครั้งแรกๆนี่มันไม่มีแผนที่ให้นะครับเราต้องหาเองนะ แผนที่แล้วก็ไอไอเข็มเนี่ยไม่มีนะต้องหาเองนะครับพอคุณมาที่นี่ครับสิ่งแรกที่คุณทำคืออะไรครับวิ่งหา checkpoint ครับเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆหลายๆเขาเรียกว่าอะไรหลายๆปีที่แล้วเนี่ยที่เกาะนี้ไม่มี checkpoint ครับเวลามึงตายก็คือมึงเกิดนู่นแล้วก็ต้องขับเรือมาครับซึ่งกูปวดหัวมากผมพูดจริง กูปวดหัวมากที่นี่ไม่มี checkpoint นะใครทันปะผมว่าน่าจะมีคนทันแหละครับ เนี่ยครับแล้วคุณก็แบบว่าเจอกับร้านค้าที่ซ่อนอยู่นะครับมันคือแบบเออมันคือปืนนะครับอืมมีใครเป็นผมไหมก็คือผมไม่ซื้อปืนเลย ไม่ยุ่งกับปืนเลยนะครับหรือว่ามีคนชอบใช้ปืน แต่ผมไม่ใช้เลยครับผมก็ฟาร์มปกติชิวๆนะครับเจอบอสก็อาจจะฟาร์มยากนิดนึงนะก็ อ่ะก็แล้วแต่คนนะครับว่าคนจะฟาร์มบอสหรือว่าจะฟาร์มตัวธรรมดานะครับพอเสร็จเกาะนี้แล้วนะครับก็ไปที่เกาะลอยฟ้านะครับปัญหาแรกๆเลยนะครับของคนที่มาเกาะลอยฟ้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่มีนะไอ้บันไดอะไรเนี่ยไม่มีนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้บันไดอะไรเนี่ยไม่มีนะ เฮ้ยแล้วกูจะขึ้นยังไงครับอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่เจอถ้ำในเกาะหิมะนะครับก็คือจะใช้เดินชมจันทร์ไม่ได้นะครับ เราต้องเดินชมจันทร์ขึ้นไปเองนะครับเมื่อก่อนตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็ปึ๊บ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 อ่ะหยุด ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะมีบางคนที่ไม่รู้ว่าเดินชมจันทร์เนี่ยกระโดดได้กี่รอบต่อครั้งนะครับก็จะตกไปเริ่มใหม่นะ ผมก็เคยนะครับอืมก็ค่อยๆขึ้นมานะครับ ก็เดินมาเอ้ยเจอจุดฟาร์มนะครับแต่มันไม่มีที่รับ quest นะครับก็เลยเดินไปดูข้างหลังข้างบนดูนะครับว่ามีที่รับ quest หรือเปล่าแต่ก็เจอกับเจ้าโยชินะครับอืม เอ้ยมันคืออะไรอ่ะ อาจจะเป็นของดีห้าแสนเลยเหรอคุณก็เลยเก็บตังค์มาซื้อถูกไหม ผมเก็บตังค์มาซื้อนะเนี่ยตอนที่ผมแบบเพิ่งเล่นอ่ะมา ก็คือไม่เคยดูคลิป YouTube ช่องไหนเลยนะครับก็คือเล่นสดเลย นะครับมันก็จะเป็นกระบองข้างหลังแล้วก็เพิ่ม damage นิดหน่อยนะครับโคตรกากจะไปซื้อนะเสร็จแล้วนะครับคุณก็เริ่มไปเกาะต่อไปนะครับก็คือเกาะลอยฟ้าตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่มีไอตัวรับ quest อยู่ดีนะครับคุณก็เลยต้องไปต่อนั่นเองไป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 เมื่อก่อนไม่มีนะ superhuman ผลประตูยาวมาอะไรเนี่ยไม่มีนะเออเมื่อก่อนเนี่ย pure ๆเลยครับโลกสองยังไม่มีเลยเมื่อก่อนนะครับขึ้นมาปุ๊บนะครับคุณก็ทำการกด checkpoint นะครับตามสูตร นะครับคุณบอกคุณก็ดีใจกับตัวเองว่าในที่สุดกูเจอตัวรับ quest กูเดินมาไกลมาก แล้วคุณก็เจอคนขายของอีกแล้ว มึงขายทุกที่เลยหรือเปล่าก็กดไปดูนะครับก็จะเจอกับ Dual Head Blade กับบิเซนโตนะครับบิเซนโตนี้เป็นดาบที่แพงที่สุดนะครับในตอนนั้นในโลกหนึ่งนะนะครับอันนี้นะครับผมรู้เลยว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยอาจจะมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ซื้ออันนี้ นะครับส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเอาไปซื้อบิเซนโตหมดนะครับราคาหนึ่งล้านมันต้องเป็นดาบที่ดีที่สุด นะครับพอมึงซื้อมาปุ๊บเนี่ยแม่งก็กากเหมือนเดิม อืมใช่ครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยมันต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นล่ะมันถือว่าเป็นดาบ top ต้นๆของเกมนี้เลยนะ เออแล้วก็แบบเอาไปทำ วี สอง ได้เลยนะเอาทำ วี สอง ได้เลยนะ ก็มันก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งนะ เออตอนแรกเนี่ยคุณไม่รู้ครับคุณก็เลยเก็บตังค์ซื้อล้านหนึ่งปรากฏว่าแม่งโคตรกาก นะครับคุณก็เลยลองไป search ดูครับบิเซนโตเป็นไงจนแม้จนกระทั่งคุณเนี่ย ไปเจอความลับครับ ที่เกาะลิงครับว่ามันเนี่ยมี puzzle สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะรู้ด้วยตัวเองนะครับว่าไอเกาะลิงเนี่ยมันมี puzzle เอาดาบแชงคูสอยู่ผมมั่นใจเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดู YouTube เพื่อนบอก ดู TikTok ดูวิกิอะไรก็ช่างนานา นะครับผมเชื่อเลยว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหาเองนะครับขอบคุณครับสำหรับผลปีศาจเฮ้ยไม่เอา นะครับเราไปต่อไป พอคุณฟาร์มเกาะลอยฟ้าเสร็จนะครับคุณก็ได้มาที่เกาะคุก นะครับซึ่งมันไม่มีที่ spawn เรือ คุณเริ่ม panic แล้วตอนแรกเนี่ยไอเซต spawn เนี่ยไม่มีนะครับ ไอตัวนี้ไม่มีนะเมื่อก่อนอ่ะเออคุณเริ่ม panic ครับคุณเดินเข้าไปเจอบอสครับโอ้โหจะสู้ยังไงวะเนี่ยโคตรโหดเลย คุณก็เลยยังไม่ทำครับคุณก็เลยกลับไปทำ quest เดิมเพราะว่าคุณสู้มันไม่ไหวนะครับพอเริ่มสู้ไหวแล้วเนี่ยคุณก็มาฆ่ามันนะครับอืม เนี่ยมาฆ่าพวกมัน นะครับ ฆ่าพวกมันก็ครึ่งชั่วโมงนะจนกระทั่งนี่ครับคุณได้ดาบบอเดนมาเฮ้ยดาบแม่งเท่ดีว่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ฟาร์มดาบนี้ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน่าจะไม่ใช้นะครับ น่าจะเก็บซื้อบิเซนโตเหมือนเดิมนะ อืม น่าจะใช่นะครับสำหรับหลายๆคนนะแต่สำหรับผมเนี่ยวอร์เดนที่ผมไม่ใช้นะ ผมใช้บิเซนโตนะครับ ยังไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้ นะครับ แล้วคุณก็เข้ามาข้างในนี้ครับ เจอกับเจ้าโดฟามิงโกไม่มีไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ คุณได้ผ้าคลุม คุณก็รู้สึกดีใจแล้วคุณก็ใส่เพราะคิดว่าเป็นของดี นะครับ มันก็ดีแหละ มันก็ไม่ถึงกับแย่ นะครับสำหรับเกาะนี้ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ตอนที่เกมมันอ่าบอกพีชมาครั้งแรกแต่เกาะนี้ยังไม่มีนะครับ เกาะนี้ถือว่าเป็นเกาะใหม่นะเออ นะครับเกาะนี้ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ มันก็เป็นฟาร์มเวลธรรมดา คุณมาที่เกาะลาวานะครับ มาที่เกาะลาวาโดยที่คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ว่าตรงภูเขาตรงเนี้ย มันมีทางลับอยู่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะลองเดินสำรวจแล้วก็เจอนะครับ ว่ามันมีทางลับเนี่ยเข้าไปซื้อของได้ นะครับ เดี๋ยวนะ มัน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 อ่ะ เจอแล้วนะครับ เข้ามา คุณเห็นว่ามันคือโซเคนนะครับ เจ็ดแสนห้านะครับ ดาบบิซันโตะนั้นมันแพงกว่า คุณก็เลยข้ามไปนะครับ แต่หารู้ไหมว่ามันก็ดีอยู่นะ มันก็โอเค นะครับ คุณก็ได้ทำการฟาร์มที่นี่ไปครับ ฟาร์ม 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 นะครับ จะมาเจอกับบอสนะครับ คุณก็ลองโซโล่บอสดูนะครับ มึงแตก อืม สู้ไม่ได้ครับ รอบแรก รอบแรกสู้ไม่ได้ครับ มันตีแรงมากนะ พอคุณเริ่มมั่นใจแล้วคุณก็ถึงจะมาฆ่ามันอีกรอบ จริงไหม ทุกคนที่ฆ่าครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะ ถึงจะรับ quest ได้แล้วเนี่ย แต่ก็อาจจะไม่ไหวนะ นะครับสำหรับเกาะนี้ นะครับ มากันที่เกาะเงือกนะครับ บอกก่อนว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอัปเดตใหม่เหมือนกันนะครับนะครับ มาตรงนี้นะครับ จะมีเป็น Fishman Karate นะครับ ไหนวะ อ่า นี่นะครับ เนี่ยคุณดูแล้วมันว้าวมากครับ แม่งว้าวมากครับ ก็เลยเอามาใช้นะครับ แล้วก็ฟาร์ม ด้วย Fishman Karate เด็กครับ ตอนที่คุณเลเวลถึงและสามารถฆ่าบอสได้เนี่ย คุณไม่รู้เลยครับว่าบอสตัวนี้เนี่ย มันสามารถ ฆ่าคุณได้อย่างง่าย อ้าว ตายแล้วเหรอ บอสตัวเนี้ยเมื่อก่อนนี่คือหายนะมากครับ มันมีสองร่างครับ แล้วมันตีโคตรแรง นะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยไม่ไหวนะ ต้องเรียกพวกบอลลูมนะครับ ไม่ก็ต้องรับ quest ธรรมดาเนี่ย แล้วคุณก็รู้สึกปวดหัวมากที่ กดรับ quest ทีกูวิ่งไกลมากครับ โอ้โห มันจะอยู่ห่างอะไรกันขนาดนั้นวะ คุณรู้สึกปวดหัวอยากจะเลิกเล่น เออ อันนี้ผมพูดเล่นนะ อาจจะเล่นแหละ แต่อาจจะขี้เกียจอะเออ มันไกลอะมันไกลจริงๆอะ พอคุณฟาร์มด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ คุณก็มาเกาะบนนี้เนี่ยครับ ใช้เวลาหาอยู่นานนะว่ามันขึ้นมายังไงนะแม่งโคตรสูง บางคนไม่รู้ก็บินขึ้นมานะครับ บางคนรู้ก็เข้ามาทางนี้ครับ นี่ทางนี้จะมีทางไปได้นะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่รู้นะ เอ้ยผมไม่ชัวร์ว่าอันนี้มันเป็นเกาะใหม่หรือเปล่านะเนื่องจากว่ามันนานแล้วนะครับ ด้วยความที่ skill ผมเนี่ยมันโง่มาก มันก็เลยตีไม่แตกนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงดี มันไม่แตกว่ะ มัน คุณไม่แตกอ่ะคุณเดินมาครับ บนนี้มีอะไรหรือเปล่านะครับเดินมาเจอกับเจ้าอูซบตรงนี้นะครับซึ่งคุณก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ จนคุณต้องไปเปิด YouTube ดูนะครับว่ามันทำยังไงถึงจะสามารถซื้อของได้นะเออ เนี่ยครับบางคนก็ เปิด YouTube ไปเจอทางลับตรงนี้นะครับ อ่ะ ได้อ้าวไม่ได้นะครับนี่ครับมันจะมีของนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ไม่เคยเข้านะครับแล้วก็ผมคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คงไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน นะครับ เดินมาครับเจ็ดก็อตเอเนลครับโอ้โหไม่ไหวครับเรียกพวกมาลุมครับ skill มันโกงมากดู skill มันโกงมากครับเฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าว ผมไม่ได้ทำนะ ก็อตเอเนลมันทำนะครับ ผมมั่นใจเลยตอนเลเวลถึงฟาร์มเนี่ยมันตียากมากครับ มันต้องเรียกเพื่อนมาลุมนะครับสำหรับเกาะนี้ พอฟาร์มไปฟาร์มมานะครับคุณเห็นว่าอะไรมันขึ้นบนแผนที่ไม่เอ้ยขึ้นบนแชทก็ไม่รู้นะครับก็เลยเดินหาเสียงนะครับก็จะเจอกับเจ้าหนวดขาวตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็สู้หนวดขาวแล้วคุณก็มาฟาร์มต่อนะครับที่ Water Seven นะ ตอนแรกใน Water Seven มันอันนี้ผมจำไม่ได้นะขออภัยจริงๆนะครับจะมาบอกให้ฟังแหละแต่แต่ลืมนะ พอคุณมาที่นี่นะครับโอ้โห มันมีฮาคิครับมันมีฮาคิแต่ว่าอันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะประสบปัญหาไปตั้งแต่อ่าเขาเรียกว่าเกาะอะไรนะเกาะลาวาแล้วนะครับเพราะว่าบางตัวในเกาะลาวาเนี่ยก็จะมีฮาคิเหมือนกันนะครับคุณก็จะเริ่มแบบโอ้ฟาร์มยาก นะครับเริ่มฟาร์มยากนะครับเริ่มฟาร์มแบบว่าช้าลง ช้าขึ้นหรือช้าลงวะ แล้วคุณก็เดินมานะครับมาเจอเจ้าแฟรงกี้ตรงนี้นะครับนี่ แล้วคุณก็ใช้เวลาตีมันค่อนข้างนานนะเนื่องจากว่าตัวมันก็ skill แรงนะตอนผมเวลเจ็ดร้อยมาตีมันนี่มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับอืมแต่ตอนนี้อะเหรอมันมันก็ชิวๆแล้วนะตอนเนี้ย นะ เวลห่างกันโคตรเยอะครับ เมื่อก่อนนี้เลเวลตันอยู่ที่เจ็ดร้อยนะเออ คุณก็ฟันอะไรเรียบร้อยนะครับคุณได้ยินเสียงตดคุณได้ยินเสียงตดของมันครั้งแรกนะครับคุณขำกิ้งจริงไหม แน่นอนครับต้องมีคนขำบ้างแหละนะ เออ เดี๋ยวผมข้ามก่อนแล้วกันนะเห็นแล้วมันไส้อืม อืม อ่าเรียบร้อยนะครับคุณก็ฟาร์มนะครับจนมีคนเนี่ยมีเงินหนึ่งล้านนะครับ คุณก็เลยกลับไปที่เกาะสกายนะครับเพื่อไปซื้อบีซินโต พอคุณได้บีซินโตแล้วเนี่ยคุณก็เลยเปิด YouTube นะครับไปดูรีวิวว่ามันดีไหมจนคุณเพิ่งรู้ว่าไอ้หนวดขาวที่คุณฆ่าไปเนี่ยอันนั้นคือการทำบีซินโต วี สอง คุณก็เลยรู้สึกเสียดายมาก ที่ทำไมเราถึงไม่ได้บีซินโต วี สอง ก่อนแล้วถึงไปฆ่ามัน ถูกไหมมีใครเป็นเหมือนผมไหม อันนี้คือการเดินทางนะครับในโลกที่หนึ่งของผมตอนที่ผมเล่นครั้งแรกนะครับใครที่มีเหมือนผมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าคลิปนี้เนี่ยมีคนดูหรือว่าสนใจในคลิปนี้นะครับโลกสองจะตามมานะครับก็ช่วยฝากที่จะกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้